ต่อให้มหาสมุทรแห่งกาลเวลาจะโหมกระหน่ำรุนแรงสักเพียงใด ก็มิอาจสั่นคลอนแกนกลางแห่งศรัทธาที่หยั่งรากเสมือนสมอจักรวาลปักลึกลงกลางเมือง เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตวิญญาณของผู้คนนับล้าน ณ ที่แห่งนี้เปรียบดังแก่นกลางของจักรวาลแห่งบุรีรัมย์บนเนินดินที่สูงที่สุดใจกลางชุมชนโบราณยุคทวารวดี เป็นจุดที่ฟ้ากับดินบรรจบ และยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเชื่อกันว่าเคยเป็นจุดพักรบของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้ทรงก่อกำเนิดเมืองบุรีรัมย์ศาลหลักเมืองบุรีรัมย์อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์คือสถานที่ซึ่งความลึกลับแห่งประวัติศาสตร์ได้ถูกจารึกไว้บนเสาหลักถึงสองต้น เสาต้นหนึ่งคือประจักษ์พยานแห่งการกำเนิดเมืองแปะในยุคบรรพกาลส่วนเสาต้นที่สองคือสัญลักษณ์แห่งการสถาปนาจังหวัดบุรีรัมย์ในยุคต่อมา ราวกับว่าอดีตและปัจจุบันได้มายืนหยัดเคียงข้างกันณจุดศูนย์กลางของคูน้ำโบราณคลองละลม และที่นี่ยังคือจุดหลอมรวมแห่งศรัทธาที่ซึ่งองค์พระเสื้อเมืองเทพารักษ์และพระทรงเมืองสถิตเคียงข้างศาลเจ้าจีน อันเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อหลักเมือง เทพเจ้าไฉสิงเอียะและเทพเจ้ากวนอู เป็นการหลอมรวมจิตวิญญาณไทยจีน ที่ร่วมกันปกปักรักษาลูกหลานชาวบุรีรัมย์ให้ร่มเย็นเป็นสุขสืบไป